พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีธนิพนธ์ ประปักษา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาตอบคำถามเพื่อนในแฟนเพจ Facebook นะครับ ที่ได้สอบถามกันเข้ามานะครับ โดยเพื่อนท่านนี้เนี่ยได้สอบถามเข้ามาในทำนองว่านะครับ ได้แต่งงานนะครับ และจดทะเบียนสมรสกับสามีนะครับ โดยที่สามีเนี่ยก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ผมส่วนตัวของแฟนเพจท่านนี้ก็ทำงานรับราชการนะครับ ต่อมานะครับสามีได้ไปทำสัญญากู้ยืมเงินนะครับ ผมโดยที่ ตัวเขาเองเนี่ยไม่รู้นะครับ โดยที่เป็นหนี้นอกระบบด้วยนะครับ ทางแฟนเพจท่านนี้เนี่ยกลัวว่าจะมีผลต่ออาชีพการงานนะครับ เลยจะขอจดทะเบียนหย่านะครับ ก็เลยถามว่าแล้วหนี้ดังกล่าวที่ไปกู้นอกระบบมานะฮะ จะต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยหรือไม่นะครับผม โอเคนะครับ ในปัญหาที่ถามมาแล้วผมผมขอตอบอย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่านะครับผมหนี้นอกระบบที่สามีก่อไว้ในระหว่างสมรสนะครับ เป็นหนี้ที่สามีเนี่ยจะต้องรับผิดชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมโดยทางเราเนี่ยซึ่งเป็นภรรยาเนี่ย ไม่ได้เป็นหนี้ร่วมไม่ได้เป็นลูกหนี้ร่วมนะครับ รวมถึงนะฮะหนี้ที่ว่าเนี่ยก็ไม่ใช่หนี้ที่เกี่ยวกับการจัดการบ้านเรือนและจัดหาสิ่งจำเป็นสำหรับคนในครอบครัวนะฮะก็คือไม่ใช่หนี้ที่มาช่วยเหลือครอบครัวเองหรือ เป็นหนี้ที่เกี่ยวข้องกับสินสมรสนะครับหรือเนื่องจากการงานซึ่งสามีภรรยาได้ทำด้วยกัน หรือเป็นหนี้ที่ท่านได้ให้สัตยาบันไว้นะครับผมนะถ้าไม่ใช่หนี้เหล่านี้นะฮะ จึงไม่ใช่หนี้ร่วมนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตราหนึ่งสี่เก้าศูนย์นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ท่านเนี่ยก็ไม่ต้องรับผิดในหนี้ดังกล่าวร่วมกับสามีนะครับผมและไม่มีเหตุจำต้องหย่ากันด้วยเพราะหนี้เนี่ยฮะเป็นหนี้ส่วนตัวของสามีนะครับ กฎหมายเนี่ยกำหนดอยู่แล้วว่า หนี้ส่วนตัวของสามีนั้นก็ต้องชำระเอาจาก ทรัพย์สินส่วนตัวของสามีก่อนนะครับผมหากไม่พอเนี่ยก็ค่อยมาว่ากันด้วยในส่วนของสินสมรสที่เป็นส่วนของสามีนะครับผมตามมาตราหนึ่งสี่แปดแปดนะครับผมเนาะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการตอบคำถามของแฟนเพจท่านนี้นะครับท่านใดที่มีคำถามก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับทางแฟนเพจหรือจะโทรมาหาทนายความโดยตรงได้เลยนะครับผมทางเรายินดีช่วยเหลือทุกท่านนะครับ ส่วนข้างหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเนี่ยผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมหากวันนี้ใครคิดว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับผมผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ